สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่ วัดพระลอยนะครับ วัดพระลอยนี่เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอู่ทอง เป็นวัดที่ชาวสุพรรณบุรีให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก แล้วก็ชื่อวัดเนี่ยนะ ก็ตั้งตามตำนานที่ว่ามีพระพุทธรูปลอยมาตามแม่น้ำท่าจีน หรือแม่น้ำสุพรรณ ชาวบ้านพบเห็นจึงได้อาราธนาขึ้นจากแม่น้ำ และอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ภายในวัด เป็นพระพุทธรูป ปางนาคปรกเนื้อหินทรายขาว สมัยลพบุรี ที่คาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 800 ปี ชาวบ้านจึงถวายนามให้องค์พระว่า หลวงพ่อพระลอย วัดพระลอยนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ การเดินทางมาที่วัดนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ ใช้เส้นทางเดียวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งวัดพระลอยนี้ก็ จากปากทางเข้าไป ประมาณ 2.9 กิโลวัดจะอยู่ทางขวามือนะครับ ในตอนนี้ เราได้เข้ามาอยู่ใน วิหารของหลวงพ่อพระลอยนะครับ
เจริญพรญาติโยมที่เกิดวันอาทิตย์ที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิด
องค์หลวงพ่อพระลอยจะตั้งในวิหาร คือองค์ที่กำลังปิดทองอยู่นี่แหละครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระที่ ประดิษฐานอยู่ข้างๆพระ ข้างๆหลวงพ่อพระลอยนะครับ ผู้ที่มากราบไหว้หลวงพ่อมาปิดทองหลวงพ่อพระลอย ที่มีจิตศรัทธาก็ได้บริจาคทำบุญ เพื่อให้ทางวัดเอาไปใช้จ่ายในการ ปฏิสังขรณ์วัดหรือเอาไปใช้จ่ายในทางอื่น ก็ได้นะครับ
เอา20นะทำบุญ
นอกจากจะมาปิดทอง พระพุทธรูปต่างๆ และหลวงพ่อ
ได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิด
พระลอยแล้ว ทางวัดก็ยังมีสถานที่ทำบุญอีกหลายแห่ง
คุณโยมเกิดวันไหน ดูกำลังวัน
เช่นบางท่านก็มาทำบุญ
นะครับทางวัดจะเขียนบอกว่าให้ดูกำลังวันตามฝาบาตร
มาแก้ เคราะห์กรรมกับ พระราหูมาถวายของดำกับ
เพราะว่าแต่ละวันจะมีพระ
พระราหูด้วย
กำลังวันประจำวันเกิด มีไม่เหมือนกันในแต่ละวัน ก็เชิญญาติโยมร่วมทำบุญตักบาตรพระ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ติดตามชมนะครับ
ประจำวันเกิด
วันนี้สวัสดีครับ